เสือ
ครับผม
พอดี หนูไปถามพ่อไม้กับพี่ฟิล์มมา
อืม
แต่คำตอบยังไม่ถูกใจหนูก็เลยอยากมาถามพี่เสือเกี่ยวกับ
อ๋อ
สิ่งสำคัญของเมืองสุรินทร์ค่ะ
ครับผม สิ่งสำคัญของเมืองสุรินทร์นอกจาก อ่าที่เราไปแล้วไปแล้วใช่ไหมก็มี
ค่ะ
ห้วยเสนง ข้าวหลามท่าศิลา ช่องจอมนะครับ ที่ไปเที่ยวเขมร
ค่ะ
อ่าแล้วก็มี ผ้าไหม ผ้าไหม ก่อนไปสุรินทร์ และอีกต่างๆอีกมากมายเลยครับถ้าอยู่ตรงนี้ก็จะมีบัวบานมีสุพรรณษานะครับ มี YouTube หลายๆช่องเป็นสถานที่ท่องเที่ยว เอ่อสถานที่ท่องเที่ยวที่บุคคลหรือว่า นักท่องเที่ยวในประเทศต่างประเทศมาเที่ยวเยอะมากครับผม
แสดงว่าที่เที่ยวของเมืองสุรินทร์ก็เป็นเหมือน มนต์เสน่ห์ของเมืองสุรินทร์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
มนต์เสน่ห์เมืองสุรินทร์
มนต์เสน่ห์เมืองสุรินทร์
ถิ่นเมืองช้างใหญ่แห่งอีสานใต้จังหวัดสุรินทร์ชาวกวยสถานแผ่นดินสร้างเกียรติธานินแต่โบราณกาล ช้างเผือกรุดมา อาสาครองทรงราชทานประเพณีร่วมกันสืบสาน โบราณสถาน เมืองไทย ลาขอ เชิญชวนมวลหมู่มิตรพี่น้อง มา เที่ยวท่อง เมืองสุรินทร์ งามหลายปราสาทหิน นาแดนดินอีสานไกล ฝึกสร้างให้ก้องโลกา ข้าวสารลดโอชา งามลำค่าวัฒนธรรม แสนเลิศล้ำประเพณี ขอเชิญชวนมวลน้องพี่ มาเยี่ยมดอกไม้ ยาม เอ่ย